เอาละครับกลับมาที่คุณศักดานพสิทธิ์นะครับวันนี้เรา เชิญท่านมาในนามของสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับ ขอลงมาเน้นๆเนื้อๆเลยตกลงบทสรุปที่เขาใหญ่พรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าอย่างไรครับ
วันนี้เราควรจะรอ การแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้ ด้วยการไปศึกษาหาแนวทางหาข้อสรุปและก็ขณะเดียวกันก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าเพราะเหตุไรจำเป็นที่จะต้องแก้รัฐธรรมนูญ นะครับ โดยในขณะนี้เนี่ยเรามีความเห็นไปว่าคนที่จะแสดงความคิดเห็นทัศนคติหรือองค์ความรู้หลักการวิชาการรวมทั้งประสบการณ์ที่เป็นจริงเนี่ย
ครับ
ดีที่สุดก็คือสถาบันการศึกษา
ครับ
ในสถาบันการศึกษาก็มีอยู่ หลายสถาบัน ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสังคม มีคณะหรือวิทยาการที่สอนทางด้านสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรือเศรษฐศาสตร์ทางการเมือง
ครับ
นะครับสถาบันเหล่านี้ ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมอบให้เป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานในการดำเนินการรวบรวมข้อมูล
อ๋อ รูปแบบจะเป็นยังไงเป็นการไประดมความคิดความเห็นไปกันไปจัดเวทีศาลเสวนาหรือยังไง
นะครับ ก็สุดแท้แต่ครับแต่หลักการเราคุยไว้กว้างๆว่า จะมอบหมายให้ สถาบันการศึกษาเหล่านี้นะครับ ที่ยินดีพร้อมใจ นะครับ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในขณะนี้ยังไม่ใช่ประเด็นข้อสรุป
ครับ
แต่ไปทำการศึกษาวิจัย
อืม
รวบรวมความคิดเห็น
ครับ
และประเด็นของ ข้อดีข้อเสีย ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
มาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะทำการสรุปโดยรัฐบาล
ครับ
นะครับเพราะเราคิดว่า สถาบันการศึกษาเนี่ยหนึ่งมีองค์ความรู้มีความเข้าใจ
ครับ
สองสถาบันการศึกษาเนี่ยมีบุคลากรเพียงพอ
ครับ
สาม สถาบันการศึกษา มองว่าเป็นองค์กรที่ให้ความเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายต่อต้านและฝ่ายสนับสนุน
อืม
ฉะนั้น
ยิ่งราชภัฏเนี่ยเขาเชื่อมโยงกับชุมชนด้วยอะไรด้วยเป็นต้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นะครับ ก็เลยมีความ
ถ้าใช้เวลานานไหม กระบวนการตรงนี้ครับ
ที่วางกรอบไว้เขาจะใช้เวลาประมาณสัก45 ถึง 60 วัน
โอ้ก็ไม่นานนะครับ
ไม่นาน นะครับเพื่อเป็นบทสรุป ก่อนที่เราจะตัดสินใจเนี่ยเราก็จะต้องมีข้อมูล
ครับ
บนพื้นฐานของ การรับฟังความคิดเห็น
ครับ
ข้อมูลที่อาศัยหลักสถิติ
ครับ
และก็ข้อมูลของการมีส่วนร่วม
อืม
ประเด็นสำคัญนะครับข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ไม่นั่งเขียนในห้อง
อืม
แต่จะเป็นข้อมูลที่สถาบันการศึกษาที่ไปรวบรวมค้นคว้าวิจัยเนี่ยมาจากความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ
อืม
นี่เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
และเราจะมาตัดสินใจกันว่า จะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันอย่างไร
อืม
แต่ประเด็นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ข้อยุติแล้วว่าเห็นควรที่จะแก้เพราะถือเป็นนโยบายของรัฐบาล
อืม แต่ว่าขอให้มีกระบวนการตรงนี้
ครับ
แทรกเข้ามาสักนิดหนึ่ง
ครับ
เอาให้ชัดเจนปิดจุดโหว่ช่องว่างทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง
ครับ ครับ
ที่ท่านเมื่อสักครู่นี้วิเคราะห์มา
ครับ
ทำตรงนู้นก็เอาแต่เดี๋ยวจะเป็นเงื่อนไขอะไร
ผมขออนุญาต ขยายความอยู่2ประเด็นเท่านั้นเองว่าการที่มีกระบวนการตรงนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงออกและชี้ให้เห็นว่า
ครับ
1. รัฐบาลฟังเสียงประชาชน
อืม
ว่า เอ๊ะทำไมจำเป็นต้องแก้
อืม
ทำไมไม่ไปแก้ไขปัญหาเรื่องอื่นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเรื่องปากท้อง
ครับ
แต่นั่นเป็นปัญหาข้อเท็จจริงที่ปรากฏที่รัฐบาลมีหน้าที่ต้องทำอยู่แล้ว
อืม
แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือเป็นกระบวนการทางหลักการหนึ่ง ที่จะต้องแก้ไขไปด้วยเหมือนกันเป็นหลักการทางการเมือง
ไม่ได้ไปเบียดเวลาการทำหน้าที่แก้ปัญหาปากท้องของประชาชนอยู่แล้วว่ากันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ประเด็นที่สองเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลนำมาเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ
ครับ
มันเป็นข้อมูลที่ได้มาจากองค์กรที่ได้รับความไว้วางใจที่เป็น องค์กรที่มีความเป็นกลางทางการเมือง
ครับ
และมีที่มาที่ไปในการรวบรวมข้อมูลได้อย่าง เที่ยงตรงเป็นธรรม
ครับ แนวทางนี้โดยส่วนตัวคุณศักดา มีความวิตกหรือห่วงใยอะไรไหม เกรงว่าจะเกิดความไม่เข้าใจหรือว่าเกรงว่าจะมีปฏิกิริยาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอย่างไรหรือไม่
ถ้ามันจะมีมันก็ต้องมีแหละครับแต่สิ่งที่จะขอนำเรียนคุณไพศาลแล้วก็พี่น้องประชาชนก็คือว่าการที่เราทำอย่างนี้อย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่าเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนโดยทางอ้อม
ครับ
เพียงแต่ผ่านสถาบันการศึกษา
อืม
สถาบันการศึกษาไม่ได้เป็นนกลไกและไม่ได้เป็นเครื่องมือของรัฐบาล
อืม
ในการที่จะ แสดงว่าเข้าข้างรัฐบาลโน้มเอียงโน้มน้าวเขามีสิทธิ์ที่ทำบทสรุปออกมาว่า ประชาชนคิดยังไง
อืม
หลักการทางวิชาการการแก้ไขรัฐธรรมนูญควรจะแก้ไขมากน้อยเพียงไรหรือไม่
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่เป็นเครื่องยืนยัน
อืม
นะครับ ถ้าเรามีความ เป็นกลางกันและมองด้วยความเป็นธรรมแล้วเนี่ย กระบวนการนี้ผมคิดว่าเป็นกระบวนการได้มาซึ่งเอาความคิดเห็นที่หลากหลาย
ครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ว่า รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยก็เคยถูกแก้ไขมาแล้วและไม่มีการต่อต้าน
ครับ
ก่อนมีการเลือกตั้ง
รู้สึกจะ2 ครั้งนะครับ
ใช่ครับนะครับโดย ฝ่ายค้านในปัจจุบันเนี้ย ก็นำไปแก้ไข
อืม
ก็ไม่เห็นมีใครท้วงติงไม่เห็นเป็นประเด็นอะไรเลยเพียงแต่ถกเถียงกันว่าวันนั้นน่ะแก้ไขเป็นรายมาตรา
ครับ
เป็นบางส่วนซึ่งยังห่างไกลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยซ้ำไป
ครับ
เราเป็นฝ่ายค้านเราก็ไม่ได้ค้านแต่วันนี้เราแก้ไขทั้งฉบับ
ครับ อืม
สิ่งที่ผมอยากจะฝากเรียนตรงนี้ว่า การแก้ไขทั้งฉบับมันเป็นกระบวนการทาง รัฐสภาทางระบบที่จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยรวดเร็วและบังคับใช้ได้
ครับ
ไอ้คำว่าเร็วของเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเดือนนะ ต้องเป็นปีแน่นอน
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่พรรคพูดยืนยันกันว่า เราจะไม่ไปแตะต้องหมวดสถาบัน
ครับ
เพียงแต่ใช้คำว่าแก้ไขทั้งฉบับเท่านั้นเองครับ
แต่ว่าก็จะมีมาตราที่แน่นอนอย่างหมวดสถาบันเนี่ยก็แทบจะเรียกว่าไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับก็คงจะต้องติดตามขั้นตอนนี้กันต่อไปนี่คงจะต้องไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเพิ่งจะเป็นข้อสรุปของทางเพื่อไทย
ใช่
ที่เป็นแกนนำ
ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับคุณศักดาครับสวัสดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนจะจบรายการกันนะครับก็มีข่าวนะครับ จากบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือว่าบตท.นะครับซึ่งก็เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงการคลัง ซึ่งก็ได้แถลงถึงผลสำเร็จในการออกตราสารประเภท MBS นะครับ Mortgage Backed Securities มูลค่า 1,000 ล้านบาทนะครับจำหน่ายให้แก่ประชาชนประเภทสถาบันการเงิน เมื่อช่วงปลายปี 2555 ที่ผ่านมาซึ่งบตท.ก็ได้เปิดเผยถึงความสำเร็จดังกล่าวนะครับ ซึ่งบตท.เนี่ยตระหนักถึงผลประโยชน์ของผู้ลงทุนในตราสาร จึงคัดเลือกเฉพาะลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับซึ่งการรับซื้อได้คัดเลือกเฉพาะหนี้ที่ดีเท่านั้นไม่รับซื้อหนี้เสียนะครับเพราะไม่สามารถนำตราสารออกสู่นักลงทุนซึ่งเป็นประชาชนได้นะฮะก็เป็น ข่าวสารที่นำมาปิดท้าย รายการถอดสลักข่าวของเราวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับคุณศักดานพสิทธิ์และผมไพศาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ